ช่องรายกัรต่อส,สดีครับคลิมนีเป็นแนวทางหุนดาวโจนของแม่น่าริน ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่นาลินบารมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปงถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ